สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่แพนจะมาจวนถัก ที่หุ้มขวดโหลนะเจ้า เอาไว้ทำเป็นแจกันนะเจ้าเนาะ คือขวดโหลเนี่ยเป็นขวดโหลของน้ำผึ้งหรือว่าเป็นซอสที่เราใช้แล้วนะเจ้า เราก็มาล้างทำความสะอาดนะเจ้า จากนั้นเราก็มาถักที่หุ้ม ที่หุ้มมันนี้นะคะ นะเจ้า เอาไว้เป็นทำเป็นแจกันก็ได้นะเจ้า เอาใส่ ขนมลูกอมอะไรอย่างก็ได้นะเจ้าเนาะเนี่ยค่ะ ง่ายๆนะเจ้า อุปกรณ์ก็มีนะเจ้า ไหมพรมสีไหนก็ได้นะเจ้าที่เพื่อนๆมี ขนาดไหนก็ได้นะเจ้า แล้วก็เข็มเข็มเบอร์สี่ทับ สี่จุดห้า มิลลิเมตร นะเจ้า แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะเจ้า เดี๋ยวคล้องไหมให้ คล้องไหมเป็นวงกลมก่อนเนาะ อันนี้ง่ายๆนะเจ้าสไตล์พี่แพนนะคะ แค่เอา แค่เอาที่มันสั้นเนี่ยค่ะ มาทางนี้แล้วก็หมุนนี่ไปแค่นี้นะเจ้า แล้วก็ดึงมันออกมานิดนึง เอาเข็มลอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามนะเจ้า แบบนี้นะเจ้า เราจะทำ F นะเจ้า ลงไปใน วงกลมนี้ สิบสอง ครั้ง รวมทั้งโซ่สามด้วยนะเจ้า สิบสอง ครั้งนะคะ ก็คือพันควักธรรมดาเนี่ยนะเจ้า สิบสอง ครั้งนะเจ้า ในวงกลมนี้นะคะ เจ้าพอเราได้ สิบสอง ได้มาแล้วนะเจ้า สิบสอง เอ็กซ์ เราจะดึงมันนะคะ ดึงให้มันชิดกันนะเจ้า แล้วเราจะมาสี่ผ่านลงตรงหลักที่สามนี้นะเจ้า ลงบนหลักแรกนี้นะคะ แบบนี้นะเจ้า ทีนี้เราก็ขึ้นโซ่สองนะคะ โซ่สองนี้เราจะบันับนะเจ้า พันควักลงกลับไปที่เดิมสองครั้งนะคะ โซ่สองนี่เราจะบันับนะเจ้า ทำ สอง เอฟ ลงไปทุกหลักนะคะ ลงบน สิบสอง หลักที่เราทำไว้นะเจ้า มันก็จะได้อยู่ ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ยี่สิบสี่ เอฟ นะเจ้า ยี่สิบสี่ พันควักนะเจ้า จบเราจะมาซีผ่านลงตรงนี้นะเจ้า บ่ใช่ตรงโซ่สองนะคะ นี่เจ้า แถวที่สอง อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อนได้นะเจ้า เวลาเราทำเสร็จแล้วค่อยทำซ่อนได้ก็ได้เจ้า แถวที่สามนะคะ โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็หนึ่งพันควักนะเจ้า ลงไปที่เดิม หลักถัดไปเราจะทำสองพอคอ สอง เอฟ ในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัดไปหลักถัดไปเราจะทำ หนึ่ง เอฟ หลักถัดไปเราจะทำ สอง เอฟ นะเจ้า คือทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะคะ เจ้า แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น สอง เอฟ นะคะ แถวนี้มันจะได้อยู่ สามสิบหก หลักพอดีนะเจ้า คือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก นะคะ ก้นมันแล้วนะเจ้า นี่ถักขึ้นสองนะคะ ทีนี้แพนจะเอาแค่ห่วงหลังนี้นะเจ้า เราจะบ่เอา ปกติเวลาเรา ถัก crochet เราจะเอาทั้งสองห่วงนี้นะเจ้า เนี่ยเจ้า ข้างหน้า เวลาเรา เราดูเนาะ มันจะเป็นตัว V ตรงนี้นะเจ้าเนาะ เห็นก็เจ้า เห็นเนาะ ตรงนี้เนาะ ทีนี้เวลาเราถักธรรมดามันก็จะ เราก็จะเอาข้างหน้าข้างหลังนี้ไปด้วยเนาะ แบบนี้ คือลอด ลอดทั้งสอง ลอดทั้งสองหลักเลยนะเจ้า แต่นี่เราจะทำให้มันตั้งนะคะ เป็นก้นมัน เราจะเอาแค่ห่วงหลังนี้นะเจ้า เอาแค่ห่วงหลังนี้เราจะเอาไว้ข้างหน้ามัน แบบนี้ คือเกี่ยวเอาก็ห่วง ห่วงหลังนี้นะเจ้า มันก็จะออกมาเป็น มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เจ้าจะได้รอบแล้วนะเจ้า ก็จะมาตรงนี้พอดีเนาะ แล้วมาซีผ่านตรงหลักแรกนะคะ นี่เจ้า นี่ค่ะ นี่เจ้า ทีนี้เราจะขึ้นลายมันเนาะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่จะเอาลายแบบนี้ขึ้นไปเลยก็ได้นะเจ้า ง่ายดี นะเจ้า พันควักธรรมดาทุกแถวนะคะ และทีนี้แพนจะเอาทำเป็นลายแบบนี้นะเจ้า แพนจะขึ้นโซ่สามนะคะ โซ่สาม แล้วพันควักลงกลับไปที่เดิมนะเจ้า หนึ่งครั้ง ลอดไปหนึ่งนะคะ แล้วไม่รวบหมดนะเจ้า แล้วพันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงไปที่เดิม ดึงขึ้น แล้วก็ทำลอดสองห่วงนะเจ้า ทีนี้มันก็จะเหลืออยู่สามห่วงค่ะเจ้า บน บนเข็มเฮานี้เนาะ ที่เราจะรวบหมดเลยนะเจ้า แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะเจ้า แล้วก็เว้นไปหนึ่งลักนะคะ เว้นหนึ่งลัก แล้วทำเหมือนเดิม พันควักนะเจ้า ลอดไปสองห่วง แต่ไม่รวบหมดนะคะ พันอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเจ้า มันก็จะเหลืออยู่สามนั่นก็ค่ะ รวบหมดเลย โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่ง ลงไปหลักนี้นะเจ้า เจ้า ทีนี้ดอกสุดท้ายนะเจ้า มันก็จะเหลืออยู่สามหลักนะคะ ทีนี้ก็จะทำพันควักสองครั้ง แล้วก็รวบครั้งเดียวนะเจ้า แบบนี้ โซ่หนึ่ง แล้วมาสี่ผ่านตรงบนนี้นะคะ สี่ผ่านตรงดอกแรกนี้นะเจ้า นี่เจ้า พอเราขึ้นแถวที่สองนะคะ เราจะมาขึ้นตรงนี้นะเจ้า เราจะขึ้นตรงระหว่างดอกนี้นะคะ เราจะมาสี่ผ่านลงก่อนนะเจ้า สี่ผ่านลงแบบนี้นะคะ แล้วเราจะขึ้นโซ่สามนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้งแบบนี้ แล้วก็รวบครั้งเดียวนะเจ้า แบบนี้ คือทำแบบนี้เจ้าจนรอบเลยนะคะ ทำแบบนี้จนรอบ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะเจ้า จนได้ความยาวของตัวนี้นะเจ้า ของ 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 เอ่อ กระปุกหรือขวดโหลที่เราต้องการจะใช้มันนะเจ้า แบบนี้นะคะ นะเจ้า ให้เพื่อนๆไปทักนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันจนมาถึงตรงนี้นะคะแผ่นถักเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ค่ะ แผ่นจะถักอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถวนะเจ้า ประมาณเจ็ดแถว ที่เป็นดอกขึ้นแบบนี้นะเจ้า แล้วแผ่นจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกไม้นี่ทำไม่เมินแล้วเจ้า เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสอนทำเนาะ ดอกไม้แบบนี้ นะเจ้า เอาไว้ตกแต่งชิ้นงานง่ายๆแบบนี้นะเจ้า แบบนี้ค่ะ นะเจ้า เดี๋ยวแพนจะไปเย็บให้มันติดติดกันเนาะ เย็บติดกันก่อนนะเจ้า เพื่อนๆมีกระดุม หรือไม่ก็ลูกปัดก็มาตกแต่งก็ได้นะเจ้า หรือจะเอาแบบ มันบ่มี บ่มีอย่างตกแต่งก็ได้นะเจ้า มันก็งามไปอย่างหนึ่งเนาะ นะคะ นะเจ้า นะเจ้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เอา มาซ่อนไหมแค่นั้นนะเจ้า มาซ่อนไหม ตัดไหมนะคะ นี่เจ้า ทีนี้เราก็จะได้ ขวดโหลที่มันไม่ธรรมดานะเจ้า ขวดโหลที่ธรรมดา มากลายเป็นขวดโหลที่ไม่ธรรมดานะเจ้า นั่นก็เจ้า เราจะใส่ลูกปัด หรือว่าจะเอาไว้ ใส่ปากกาอย่างก็ได้เนาะ เครื่องเขียนอย่างก็ได้นะเจ้าใส่ นะคะ หรือไม่เราก็จะเอาใส่ ดอกไม้นะเจ้า เป็นแจกันนะคะ ดอกไม้แบบนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยเจ้า ดอกไม้ เนี่ยค่ะ หันกระเจ้า มันก็จะเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะเจ้า จากที่ จากที่เป็นขวดโหลธรรมดาแบบนี้ ใสๆแบบนี้นะเจ้า เราก็เอามาตกแต่ง ให้มันเป็นขวดโหล ที่มันไม่ธรรมดา นะเจ้า แบบนี้นะเจ้าก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนะเจ้า นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปหาทำดูนะเจ้าเนาะ ทีนี้ก็บ่ต้องได้ทิ้งกันแล้วนะเจ้า ขวดโหลแบบนี้นะคะ ขวดซอส ขวด น้ำผึ้งนะเจ้า เราก็เก็บเอาไว้นะคะ แล้ววันดีคืนดีก็มานั่งถักตกแต่งมันนะเจ้า แบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่แพนนะเจ้า แล้วคลิปหน้าถ้ามีอย่างดีๆ ก็จะมาแบ่งปันอีกนะเจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้านักเจ้า